ลักษณะไก่ตัวเก่งดูยังไง สวัสดีครับผมจารย์ต้นชนไก่นะครับหากวันใดวันหนึ่งนะครับเราได้มีโอกาสไปซื้อไก่ชนสักตัวนะครับแต่ไม่ได้มีโอกาสปั้มดูเช็คดูนะครับมีเทคนิคดูอย่างนี้นะครับหนึ่งนะครับไก่ตัวที่ไม่หากินรวมฝูงนะครับก็ให้เรียกเอาไว้ก่อนเลยนะครับเพราะไก่ลักษณะนี้นะครับจะมีปณิพานนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับ2นะครับจับดูโครงสร้างนะครับโครงสร้างจะต้องใหญ่นะครับตัวจะต้องเป็น2ท่อนนะครับหัวบานท้ายบานนะครับจับไก่ดูจะได้เปรียบนะครับปั้นขาใหญ่นะครับจะแสดงถึงความอดทนแข็งแกร่งนะครับกระดูกคอต้องใหญ่ชิดนะครับและจับดูตะเกียบจะต้องแข็งและชิดนะครับยิ่งชิดมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ3นะครับดูตรงแข้งนะครับจะต้องกลมเล็กนะครับลักษณะนี้นะครับจะเป็นไก่ที่ตีเจ็บมากนะครับเกล็ดขาหน้านะครับจะต้องใหญ่นะครับเกล็ดข้างจะต้องเรียงกันเป็นแบบระเบียบและเวลาจับไก่ยกดูนะครับไก่จะต้องเหยียดขาทั้งสองข้างเลยนะครับ4นะครับดวงตาจะต้องกลมวาวเห็นเส้นเลือดอย่างชัดเจนสีตาต้องสีเดียวกันกับขนนะครับยิ่งเป็นไก่ตาคว่ำยิ่งดีนะครับเพราะไก่ตาคว่ำพวกนี้นะครับจะเป็นไก่ที่หัวใจเกินร้อยนะครับส่วนสีขนสมัยนี้นะครับก็ไม่ต้องไปสนใจเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าหากได้สีไก่ตามสายพันธุ์นะครับก็จะยิ่งดีเพราะจะมีความสวยงาม